สอนวิธีทำกิ๊บติดผม Rainbow น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไปค่ะไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะเป็นลวดกำมะหยี่นะคะ เราก็จะเอาลวดกำมะหยี่เนี่ยมาพันกับก้านลวดแบบนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด สาม เส้น สาม สีด้วยกันค่ะ พันเสร็จนะคะ แล้วก็เอาออกมาจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทั้งหมดที่ทำนะคะ สาม สีด้วยกันจะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ สิบ เซนติเมตรตัดแบบนี้นะคะ ใช้ทั้งหมดนะคะ หก เส้นด้วยกันค่ะ ก็จะได้มา หก เส้นแบบนี้นะคะ แล้วนำเส้นสีขาวนะคะ มาม้วนเป็นก้นหอยแบบนี้ทั้งหมดเลย นี่ค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หก เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทากาวนะคะ แล้วก็เอาลวดนะคะ มาแปะติดกันแบบนี้ สาม อันนะคะ สาม สีแบบนี้ ดัดๆนิดนึงนะคะ ให้งองอหน่อยนึง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาสีขาวที่เราทำเอาไว้นะคะ มาแปะนะคะ แปะข้างละ สาม อันนะคะ แบบนี้เลย ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ กิ๊บติดผมของเราเราก็ติดกิ๊บได้เลย ติดกิ๊บด้านหลังแบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กิ๊บของเรานะคะน่ารักมากๆเลย ก็เป็นไอเดียนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้เลย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ